คนที่เดินจากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากมาก เรามาดูว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ จากการที่เขาทิ้งคุณไป จากการที่เขาเดินจากคุณไป จากการที่เขาหันหลังให้คุณไป แล้วทำไมเวลานี้เขาคิดถึงคุณมาก เรามาดูพลังงานไพ่กัน เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาถึงคิดถึงมากเวลานี้ คนที่เดินจากคุณไปแล้ว ทำไมเขาคิดถึงคุณมากมาย เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม ห้าใบนะ ทำไมเขาคิดถึงคุณมาก ในเวลานี้ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ คุณสองคนที่ผ่านมามีการทะเลาะกัน คุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน คุณสองคนเดินออกจากกันไป ต่างคนต่างหันหลังให้กัน ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณมีการทะเลาะกันจริงๆด้วย เดินออกจากกันไป Two of Cups จากการที่ทะเลาะกัน จากการที่เดินจากกัน เวลานี้เขารักคุณ เขายังรักคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะให้มาขอให้คุณให้อภัยเขา เขายังรักคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขายังรักคุณมากมาย คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกหนึ่ง Two of Cups เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ ถึงแม้จากการที่ทะเลาะกันที่ผ่านมา แต่เวลานี้เขาคิดถึงคุณมาก เขายังรักคุณ The Devil ถึงแม้จากการที่เขาทะเลาะกันกับคุณจากไป เหมือนเขาไปมีมือที่สาม แต่เขาก็ไม่มีใครเหมือนดีเหมือนคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้ เขาคิดถึงคุณจริงๆ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากจะเดินทางหาคุณด้วยซ้ำไป เขาอยากมาให้ เขาอยากมาให้คุณยกโทษให้เขา คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากๆ The Tower คุณมีการทะเลาะกัน คุณมีความไม่เข้าใจกัน คุณสองคนเดินออกจากกัน เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดถึงความดีของคุณ เขาคิดถึงความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนของคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่ดี เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน The Lover เขารักคุณ เขาจะรักคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ The Lover เขารักคุณนะ เขาอยากจะมาหาคุณ เขาอยากจะมาให้คุณยกโทษให้เขา จากการที่มีประเด็นต่อกัน คนคนนี้เขารักคุณมากๆนะ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาคิดถึงคุณมากด้วย คนคนนี้